ลงวัดมาเร็ว
สวัสดีครับมาพบกับนายดินทรายอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้ก็เป็นการนะครับเก็บผลผลิตที่ เพาะปลูกไว้ตั้งแต่ วันที่เก้ากันยายนนะครับห้าแปด วันนี้ก็ยี่สิบเจ็ดนะครับ ครบรอบก็ประมาณสี่สิบห้าวันแล้วนะครับนะ เดี๋ยวเราจะมาโชว์นะ สาธิตนะการตัดต้นหอม ด้วยประสบการณ์ครั้งแรกนะ ก็เดี๋ยวเรามา มาพี่มาพี่ ยังไม่ใกล้ยังไม่ใกล้ นะฮะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีนะครับหนังยางนะ ยางสติ๊กบ้านเฮานะ
อยากบงน้อย
อ่าแล้วก็มีดนะครับหรือว่า สกินนะครับภาษาถิ่น เอามาเริ่มเลยดีกว่าเพื่อการเสียเวลาว่าหลายยายห่างนะฮะ อันดับแรกก็มือทั้งสองข้างก็ใช้เป็นประโยชน์นะฮะไม่ได้ใช้ทำอย่างอื่นนะ ต้องค่อยๆลูบนะฮะเหมือน ลูบอะไรสักอย่างนั่นแหละเพราะต้นหอมมันเล็กนะเดี๋ยวมันซ้ำ นะ
ลูบก้น
ตัดให้มันขาดพรวดทีเดียวนะครับ
กูอยากหัวไอ้หัวตอนเดี๋ยวเดี๋ยวมันซ้ำเนี่ย
อ่าหนึ่งกอนะฮะ อ่านะเนี่ยกอที่สองนะรวบมานะครับ ด้วยประสบการณ์ครั้งแรกครับเราจุ๊บนะฮะ สองกอพอแล้วนะฮะถ้ากอมันใหญ่ อ่าแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ อันนี้ใช้ประสบการณ์จากการ หลกก้านะ ถ้าใครมีประสบการณ์หลกก้าบ้านเราก็จะได้เปรียบหน่อยนะนี่นะปุ๊บเราก็ใช้หนังยางนะ มัดกับ นะครับแล้วก็ใส่ในรังสินะเนี่ย ปุ๊บนะแล้วก็เป็นการเสร็จขั้นตอนในการตัดนะฮะของแต่ละกำแล้วก็มาใส่นี่
ได้หนึ่งกรัม
เต็มกล่องปุ๊บก็ใส่รถนะเข้าห้องแพ็คเดี๋ยว ยุทธวิธีการแพ็คก็เดี๋ยวเรามาติดตามทีหลังนะครับ ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนละตันหอม
มันพยายามอนมาก
มาได้มาได้ตันหอม